ผมลืมบอกนะครับว่าเขาเปลี่ยนสเตอร์เราแล้วเขายังบ่แน่ใจนะครับว่ามันจะแน่นหรือไม่แน่นนะครับ ก็สิเว้าไทยหรือเว้าลาวดีครับ เว้าไทยผสมลาว ว่ามันสิแน่นหรือบ่แน่นครับ อันคาดครับถ้าบ่แน่นมันฟงออกนะครับแล่นเข้าป่า มิดซีรีเลยนะครับหาบ่เห็นนะครับ ครับเบิ่งนะครับ คือบ่ติดโอ้ลืมเปิดโซ่ครับพี่น้อง มันครับ ทีเดียวครับ นี่ครับ ถือว่าผ่านนะครับเครื่องนี้ ต้องไปปรับจูนอีกนิดนึงครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับจูนให้เขาเจ้า ครับผมก็เปลี่ยนแต่สเตอร์นะครับ อาจจะต้องปรับจูนอีกนิดนึงครับ จะจะเขาเจ้าเอ็นมาอย่างไหนนะครับ อาจจะเป็นที่เขาเจ้าไปเปลี่ยนคาบูนะครับ ครับผมก็